เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ Toyota Vios ครับสวยปิ๊งเลย ราคาแค่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ราคาเกินคุ้มครับ รถสวยๆอย่างนี้ไปขับเที่ยวได้สบาย เกียร์ออโต้ตัว ivory ครับเป็นตัวพิเศษภายในลายไม้สีครีมครับ นี่ครับลายตัวพิเศษนะภายในสวยภายนอกเดิมบาง บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก รถเดิมๆน็อตฝากระโปรงไม่ขยับครับ ไม่มีชนหนักนั่นเอง แอร์เย็นฉ่ำ ภาษีไม่ขาด เบาะหนังเดิมโรงงาน กุญแจรีโมท เล่มเอกสารครบ โดยรวมแล้วสมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลยนะครับ ห้องเครื่องสวยกิ๊บ คันหน้าเดิมบาง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เครื่องเกียร์ดี ดิสเบรกสี่ล้อ บอดี้เดิม รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนนะครับ กิ๊บกิ๊บสวยสนิท ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พิกัดดูรถอยู่กรุงเทพนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ